สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมคือเกม Blade and Soul นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เครื่องประดับที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผม patch สี่สิบห้า เมืองไทยนะจ๊ะ ก็มีอยู่ สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับผม อ่ะผมพูดก่อนว่ามันดียังไงนะครับ คือเป็นเครื่องประดับที่เพิ่ม เอ่อเรียกว่าไงเป็น critical damage นะครับ ก็คือ critical damage คืออะไร คือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ คือถ้าแบบสมมติว่าเราใส่เอ่ออย่างมูชินที่มันเป็นโซซิลที่ดีที่สุดใช่ไหม มันก็จะเพิ่มเอ่อเปอร์เซ็นต์การติด critical นะฮะที่ผมมีอยู่ก็ประมาณนี้ครับ โอกาสติดก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ แต่ถ้า เออปกติเนี่ยตอนนั้นผมไม่เคยไม่ได้ใส่เว้ย critical damage เนี่ยของผมมันประมาณ ตรงเนี้ยร้อยสามสิบกว่าๆแปลว่าการทำ damage แต่ละครั้งเมื่อติด critical นะครับ damage จะเบามากๆ ก็คือติดออกมารู้สึกผมเคย เออถ้าคุณรู้จัก skill เออเป็น skill ที่ใช้ตอนที่ศัตรูโดนยกใช่ไหมทุกตัวจะมีเนาะ ตอนที่ผมเอ่ออันเนี้ยร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะผมใช้ skill ตอนนั้นนะติด cri นะครับ damage ประมาณ แปดพันนะฮะถึงหนึ่งหมื่นนะครับแต่ว่าพอผมเปลี่ยนเป็นเซตนี้ทั้งหมดนะฮะ ทำให้ เอ่อ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นประมาณหมื่นสามถึงหมื่นสี่ได้เลยนะครับผมหมื่นประมาณหมื่นสองหมื่นสามแล้วกันอาจจะก็จะได้เทียบกันแบบไม่ต่างกันมากเนาะก็ประมาณนั้นก็คือทำให้เป็นเออเป็นเหมือนว่าทำให้เพิ่ม damage critical มากขึ้นนะครับผมก็คือ damage critical นั่นเอง critical damage damage critical ไม่รู้จะสลับกันทำไม นะครับ มาเรามาดูว่าในเอ่อในเครื่องประดับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมขอย้ำว่าณตอนนี้เท่านั้นนะครับผมคือถ้ามี patch มาอัปเดตใหม่หรือว่าเวลห้าสิบขึ้นไปผมก็คงไม่ใช่ตัวนี้แล้วนะจ๊ะมาเอาของที่หาง่ายก่อนละกัน อันนี้นะฮะต่างหูสวนสวนสันติภาพ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเอ่อ critical damage เก้าสิบสอง น่าจะเยอะที่สุดในต่างหูแล้วนะครับซึ่งวิธีการหา ผมแนะนำนะครับให้กด เอามาก่อนแล้วก็กด เอ่อแป๊บนึงกดผิดกด เอฟ ห้า อันนี้มันต่างหูสวนสันติภาพใช่ไหมแล้วกด เอฟ ห้า ไปเลยครับ พิมพ์ไปว่า สวน สันติภาพ ปึ๊บ ก็จะเจอต่างหูต่างหูไปไหนวะ อ้าวไม่มี <laughs> ต่างหูหายเฉยซึ่งปกติเนี่ยผมซื้อต่างหูมาจากอันนี้นะมาจากเอ่อร้านขายนะครับ เครื่องประดับ เอ่อต่างหู ไม่ต้มหูดิมันเป็นต้มหูปะ ต้มหูฮีโร่สันติภาพอาจจะไปไหนแล้วไม่รู้อันนี้ไม่มั่นใจซึ่งแต่ก่อนผมหาจากอันนี้ครับผมกดซื้อเอาเลย นะรู้สึกว่าจะไปลงพวกดันดันดันอะไรอันนี้ผมไม่มั่นใจอันนี้ผมขอโทษด้วยครับไม่คิดว่ามันจะไม่มีแล้วซึ่งผมซื้อจากอันนี้จริงๆนะไม่ได้ซื้อสร้อยคอนะผมซื้อตุ้มหูนะครับต่างหูนะฮะอ่ะผ่านไปก่อนละกันอย่างแรกมันเก้าสิบสองก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ มาอย่างที่สองอย่างที่สามครับสร้อยคอนะฮะสร้อยคอเนี่ยผม เอ่ออันนี้ก็ลงมาจากดันมิกุนะครับกับอันนี้เลยสร้อยคอสร้อยข้อมือไซไซเรนนะฮะกับสร้อยคอไซเรนก็คือดันมิกุทั้งคู่นะครับก็สามารถไปหาได้ปกติเลยครับก็ เอ่อดันมิกุเนี่ยก็วิธีการหาก็คือลงดันปกติครับดันมิกุหกคนนะฮะก็ไปตีนู่นตีนี่ตีบอสก็จะมีโอกาสโอ้ยรู้สึกไอเบาๆขอโทษครับขออภัยนิดนึงไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ฝนตก นะฮะก็จะได้พวกเป็นเอ่อเป็นสร้อยคอสร้อยคอหรือไม่ก็ สร้อยคอค่อยข้อมือไซเรนนะครับก็จะ drop จากบอสทั่วไปแล้วก็กล่องจากมิกุนะครับตอนสุดท้ายที่รับเป็นสีเขียวก็จะ drop อันนี้เหมือนกันแต่ก็อยู่ที่ดวงนะครับบางทีลงรอบเดียวก็ไม่ได้นะครับผมก็อาจจะลงรอบสองรอบสามรอบก็แล้วแต่ดวงคน นะครับผม มามาถึงชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือแหวนอันแหวนอึนกวังที่แปลกประหลาดนะครับซึ่ง ตอนแรกผมก็เคยคิดว่าเฮ้ยหาซื้อแม่งเลยแล้วกันนะครับง่ายดี ซึ่งมันไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแหวนนะฮะเอ่อนี่แหวน ไปไหนวะ ไม่มีเหรอ เหมือนจะไม่มีขายอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าของที่ผมมีแล้วหรือเปล่านะครับเลยไม่มีขายอันนี้ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจมากๆปกติมันจะมีนะ ก็ไม่รู้นะผมว่าต่างหูจริงๆมันหาซื้อมันหาง่ายครับมันเป็นสีฟ้า ก็ลองหาดูแล้วกันถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ description ด้วยนะจ๊ะ คืออันเนี้ยเราไม่สามารถนำมาขายนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า เมื่อเราได้เอ่อไอเทมชิ้นเนี้ยมันจะเป็นไอเทมที่ ปลดล็อกเลยก็คือใช้ได้เลยนะเนี่ยผมก็ลองไปนั่งลงๆดูครับ ซึ่งวิธีการจะได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างอะครับไปดูกัน ครับขั้นแรกนะครับเราก็ต้องมาลงดันปู่ยี่สิบสี่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ดันมิคุยี่สิบสี่นั่นเองนะครับโดยวิธีการมาลงเนี่ยก็ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับคุยกันแล้วก็ส่ง quest แล้วก็คือมันก็จะ warp ไปเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะต้องเอ่อไล่ตีพวกเอ่อบอสใน map นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตีไม่ครบเก้าตัวเนี่ยปู่จะไม่เกิดนะครับเราก็ต้องตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยพอปู่เกิดเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก็จะแจ้งว่าปู่เกิดแล้วนะจ๊ะใกล้จะเกิดแล้วแล้วก็รีบ warp ไปที่เอ่อสีแดงนะครับก็จะ warp ไปที่หาปู่ นะครับพอเรา warp มาแล้วเนี่ยเราก็รอครับรอปู่เกิดแล้วก็ตีพวกมอนธรรมดาที่มันจะเกิดมาก่อนปู่นะครับเป็นลูกกระจอกนะฮะปู่เรียกมาให้กระทืบเราพอปู่เกิดครับเรียบร้อยครับทุกคนก็ลุมตีนครับผมลุมกันหน้าสั่นนะครับเรียกได้ว่าปู่ไม่มีที่ยืนเลยนะฮะเรียกได้ว่าหืมไม่ไม่แก่ตายเลยทีเดียวนะก็ตายแล้วนะครับเรียบร้อยพอจัดการทุกอย่างครบแล้วนะเราก็ ต้องเอ่อ warp สีเขียวซึ่งมันมี warp อันเดียวอยู่แล้วครับตรงนี้ไม่ต้องแบบเผื่อใครอาจจะแบบเฮ้ยพี่ warp ไปไหนก็กดพุ่งไปเลยครับ warp มันก็ตัวละครก็จะ warp ไปนะฮะมันมีตรงมันมีที่เดียวนะครับ ไม่มีที่อื่นที่ warp ไปที่อื่นแล้วนะครับก็พอ warp มาลงอ่าตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะเป็นลานเอ่อสี่เหลี่ยมๆลานกว้างๆนะครับ ซึ่งลานตรงนี้เนี่ยก็ เดินไปเดินมาครับรอไปเรื่อยๆครับก็จะมีมอนเป็นบอสนะครับซึ่งต้องฆ่าปู่นะครับไม่สามารถโดดมาแล้วมาฆ่าไม่มีนะครับก็ต้องเนี่ยครับรอเป็นมอนเป็นบอสเป็นเหมือนเป็นหมาผมเรียกเป็นหมาแล้วกันนะครับผมก็เป็นหมานะครับก็จะเกิดแล้วเราก็ฆ่าก็ฆ่าให้ตายครับ อ่า พอเราฆ่าตายแล้วเนี่ยมันก็จะ drop ของซึ่งไม่ได้ไม่ไม่ใช่แหวนนะฮะแล้วก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งก็จะมีมอนเนี่ยตัวนี้ครับคือตัวสำคัญของเราครับ อี พี จี เนี่ยฮะเราก็ต้องฆ่าตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่ drop แหวนที่เพิ่ม cri นะครับ critical damage เยอะที่สุดนะครับเมื่อเราลุมกระทืบมันตายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ตามนั้นฮะกระทืบกระทืบกระทืบไปเรื่อยๆนะครับผม พอมันจะตายเรียบร้อยครับก็มันก็จะ drop นะฮะเป็นแหวนที่เราต้องการนะครับนะแหวนอึนวังว่าชื่ออ่านยากๆนะฮะก็จะ drop ซึ่งสามารถใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องปลดล็อกอะไรนะจ๊ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแหวนเพิ่ม critical damage เยอะที่สุดในณตอนนี้นะจ๊ะโอเค อ่านะครับสำหรับทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าไอเทมสี่อย่างนี้หายังไงซึ่งต้มหูผมก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ description เอ้ยใต้ใต้คลิปด้วยนะครับว่าหาจากไหนแต่ผมซื้อเอานะอันนี้ผมไม่ได้ไปไปไปไล่ลงดันเลยนะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจบคลิปนะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกหรือมีไออะไรบ้างก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายกันนะฮะก็ผมก็เจ็บคงเจ็บคอนิดหน่อยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ